สิงโตภูเขาฉกเอาน้องหมาไปกิน ต่อหน้าเจ้าของที่ยืนอึ้งกิมกี ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังพาสุนัขไปเดินเล่นในหมู่บ้านที่มีรั้วกั้นอย่างดี ณ โคโลราโดสปริง เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าสิงโตภูเขาตัวหนึ่งได้หมายตาอาหารว่างกรุบกรอบนี้ไว้ตาเป็นมัน จู่ๆเจ้าสิงโตภูเขาก็พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ แล้วก็ฉกฉวยเอาน้องโฮ่งไปอย่างเร็ว แม้ว่าคุณเจ้าของจะดึงสายจูงไว้ แต่ว่าก็ยังชักเขย่อกับเจ้าตัวนี้ไม่ไหวอ่ะ เพราะเจ้าสิงโตกลับสามารถที่จะลากไปทั้งน้องโฮ่งทั้งสายจูง แรงเยอะเกิน ประชาชนในแถบดังกล่าว เผยว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าสิงโตภูเขาออกมาเดินช้อปปิ้งในเขตที่อยู่อาศัย เจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์สามารถติดตามเจ้าสิงโตภูเขาได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงต่อมา แล้วก็สังหารมัน เนื่องจากว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของประชาชน คุณผู้ฟังคิดว่ามันสมควรหรือเปล่าที่เจ้าสิงโตภูเขาจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ